ธรรมสี่ประโยคจากสำนักศาสนศึกษาวัดศรีชมพูตื้อจังหวัดหนองคาย และจบการศึกษาสาขาวิชารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้นะครับกับผมจะได้มาบรรยายเรื่องความสามัคคีนะครับ ความสามัคคีนั้นก็คือ ความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งวิวาทบาดหมางกันนะครับ ความหมายของคำว่าความสามัคคี ความสามัคคีนั้นมีด้วยกันสองประการคือ 1. ความสามัคคีทางกายได้แก่ การร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางกัน ความสามัคคีที่ว่านี้จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยเหตุที่เรียกกันว่าสาราณียธรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ระลึกถึงกัน ซึ่งความเคารพระหว่างกัน อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยดีมีความสงบสุข ไม่ทะเลาะเบาะแว้งทำร้ายกัน มีอยู่ 6 ประการคือ 1. ทำด้วยเมตตาคือแสดงไมตรีและความหวังดีต่อกัน ต่อเพื่อนร่วมงานร่วมกิจการร่วมชุมชนด้วยการช่วยเหลือธุระต่างๆ ด้วยความเต็มใจ แสดงถึงอาการกิริยาสุภาพนะครับ ทั้งต่อหน้าและลับหลังกัน 2. พูดต่อกันด้วยเมตตาคือช่วยบอกสิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์และสั่งสอนแนะนำตักเตือนกันด้วยความหวังดี กล่าววาจาสุภาพ แสดงถึงความเคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง 3. คิดต่อกันด้วยเมตตาคือตั้งจิตปรารถนาดี คิดทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กัน มองกันในแง่ดีมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันและกัน 4. ได้มาแบ่งกันกินกันใช้คือ แบ่งปันลาภผลที่ได้มาโดยชอบธรรมแม้เป็นของเล็กน้อยก็แจกจ่ายให้มีส่วนร่วมส่วนใช้สอยบริโภคทั่วกัน 5. ประพฤติให้ดีเหมือนเขาคือมีความประพฤติสุจริตดีงามรักษาระเบียบวินัยของส่วนรวมไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจหรือความเสื่อมเสียแก่หมู่คณะ 6. ปรับความเห็นเข้าใจกันได้คือเคารพฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีความเห็นชอบร่วมกันตกลงกันได้ในหลักการสำคัญ ยึดถืออุดมคติหลักแห่งความดีงามหรือจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน ผลของการประพฤติหลักธรรมคือ เป็นคุณค่าก่อให้เกิดความระลึกถึงกัน ความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน เป็นไปด้วยความสงเคราะห์ยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน เพื่อป้องกันความทะเลาะความวิวาทแก่งแย่งกัน เพื่อความพร้อมเพรียงร่วมมือผึกกำลังกัน เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกันครับเคสต่อไปครับ ความหมายก็คือ ความหมายของความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และความพร้อมเพรียงกัน ธรรมะประกอบก็คือเข้าไปตั้งไว้ซึ่งความเมตตากายกรรม เข้าไปตั้งไว้ซึ่งวจีกรรม ตั้งไว้ซึ่งมโนกรรม และสุดท้ายสาธารณโภคี ศีลสามัญญตา ทิฏฐิสามัญญตา ผลของการประพฤติปฏิบัตินะครับ เข้าไปตั้งไว้ซึ่งความเมตตากายกรรม เข้าไปตั้งไว้ซึ่งวจีกรรม และเข้าไปตั้งไว้ซึ่งมโนกรรม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการบรรยายความสามัคคีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ